สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำเมนูยำขนมจีนนะคะ อันนี้ก็เป็นครกที่เราอั่นปรุงเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะมีปลาแซลมอนปลาแซลมอนแล้วก็กุ้งสดนะคะ อันนี้เราก็ตำเราก็ยั่วแล้วก็คนเข้ากันเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นใบตั้งโอนะคะ ดับคาวนั่นเองนะคะ ตำแบบอีสานบ้านเราแบบนัวๆค่ะ เว้าไปก็กลืนน้ำลายไปบัดนี้ค่ะ หอมปลาร้าเลยค่ะ มันปลาร้ามะนาว ก็จะมีแตงกวาแกล้มค่ะ แตงกวาก็เป็นแตงกวาที่เก็บจากสวนหลังบ้านค่ะ เนี่ยค่ะ บ่รู้ว่าเขาเรียกแตงกวาหยัง เป็นแตงกวาหนามนั่นเองนะคะ เราก็ได้ไปเก็บมาทีลูกสองลูกพอได้รับประทานค่ะ เป็นผักปลอดสารพิษนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราคน เรายั่วอิหยังเครื่องเข้ากันแล้ว ทีนี้เราก็จะมาเทนะคะ นี่ค่ะ มาเทลงไปที่เส้นขนมเส้นนะคะ เราก็ลวกล้างน้ำทำความสะอาดแล้ว เราก็เทลงไปละค่ะ เทลงไปเลย อยากให้เห็นภาพเนาะตอนที่ว่าค่ะ เทลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาคนทีหลังก็ได้ค่ะ มื้อนี้ก็ใส่กะละมังเอาเด้อจ้ะ กะละมังแก้ว เทลงไปเลยจ้า โอ้ มื้อนี้ลมแรงคักค่ะ เสียงลม อ่า บัดนี้เราเทเรียบร้อยแล้ว บัดนี้เราก็นี่ค่ะ โอ้ พี่น้องได้ยินเสียงลมบ่ข้างนอก ลมแรงแรง นี่ค่ะ ข้อยตำส้มตำข้อยบ่ท่าชิมเด้อค่ะ ปรุงใส่น้ำตาล ใส่ผงชูรส ใส่น้ำปลา ปลาร้า ก็แล้วเลยค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อย ยำขนมเส้น ขนมเส้นก็จะเป็นเส้นน้อยน้อยค่ะ เส้นบ่ท่าใหญ่ดอก ขนมจีนเส้นเล็ก ส่ำนี้ก็อิ่มแล้วค่ะ หลายเติบอยู่ค่ะ กินผู้เดียวคือเก่าค่ะ มาค่ะ มารับประทานนำกันนะขนม ยำขนมจีนนั่นเองค่ะ